โอ้โหพี่พี่เอ้เห็นอะไรนั่นไหมผมนี่ถึงขั้นต้องยูเทิร์นกลับมาเลยนะฮะผ่านร้านแต่ผมร้านดึกแต่ว่าไอ้เฮียร้านนี้โคตรเด็ดเลยนะพี่เดี๋ยวไปดูกันนี่ลงทุนยูเทิร์นมานะเดี๋ยวไปดูกันไปดูกันโอ้หมันชักโดนใจจริงๆเลยโอ้โหมีเรียกด้วยโอ้ยไม่จอดเขาบ้าแล้วเนอะเอ้ยโอ้ยเมียเพิ่งตายด้วยมาเดี๋ยวลงไปดูกันหน่อยนะพี่นะลงไปดูหน่อย โอ้ยกูถึงขั้นลืมดับรถเลยทีเดียวนะโอ้ยพีุ่ดยอดมากแตงโมร้านนี้โอ้ยเอ่อขายยังไงครับเนี่ยโลละสิบห้าบาทโลละสิสนใจมากเลยครับตอนนี้อยากได้แตงโมมากเลยครับผมโลละสิบห้าบาทเอ่อขายเป็นลูกไหมครับ โอ้รับหนูสิครับผมจะถามอยู่แล้วครับผมเอาทำไมล้วครับเตงโมเออเอาไงดีวะโออยากจะเหมาเหลือเกินเอาเอาสักสองลูกก็แล้วกันครับสองลูกช่างให้หน่อยนะครับโอ้ยโอ้ยมีอะไอย่ามาเห็นคลิปนี้นะเมียอ,อย่ามาเห็น <laughs> คลิปนี้จะซ่อนไว้เลยไม่ให้เมียดูตามมาได้นะครับพี่ๆนะฮะตามมาได้นะครับผมเดี๋ยวจะลงพิกัดไว้ให้ นะครับบอกได้คําเดียวว่าเด็ดมากร้านนี้โอ้โหดูการยกแตงโมของน้องเขานี่มันช่างนะนะไอ้มะพร้าวที่ว่าเด็ดเจอแตงโมกูเข้าไปเออนะเอาสองลูกนะจ๊ะช่างให้พี่หน่อยนะจ๊ะโอ้โหเรียกได้ว่าผมไม่มีสมาธิในการซื้อแตงโมเท่าที่ในชีวิตผม เคยเกิดขึ้นมาเลยนะโอ้โหนะฮะใครที่ไม่ชอบกินแตงโมนะครับผมรับรองว่าถ้าดูคลิปนี้เห็นร้านี้ผมว่าพี่อยู่ไหนพี่แม่งต้องขับรถมาซื้อแตงโมเหมือนผมแน่นอนผมผ่านไปแล้วผมย้อนกลับมานะ้วยูเทิร์นกลับมาอ่ากี่บาทครับ ่หนึ่งร้อยก็ได้จ้าให้ทั้งชีวิตพี่ก็ให้ได้จ้าน้องโอ้โหแตงโมโอเคนะครับหนึ่งร้อยบาทครับชื่อน้องอะไรนะครับอุ๋ง <jus> อ <ane> ิงค่ะอุ oh, okay, oh, ๋งองมีเฟซบุ๊กหรืออะไรไหมครับมีค่ะอ่าชื่ออุ๋งอิงมณีนุชค่ะอุ๋งอิงมณีนุชโอเคครับผม ติดตามทักชีวิตเลยจ้ะน้องขอบคุณนะจ๊ะขายดีๆนะจ๊ะบา,บายๆหน่อยได้ไหม <c oughs> จุบจ๊บๆด้วยโอ้หไปแล้วนะพี่นะโอ้ยไม่อยากไปเลยอยากจะอยู่ร้านนี้นะครับยังไงก็มาอุดหนุนน้องเขาหน่อยนะครับฝากอุดหนุนด้วยนะคะ <c oughs> ฝากอุดหนุนด้วยนะคะไปแล้วครับสวัสดีนะครับผม